ครับขอต้อนรับกลับเข้าสู่เกมโตเกียวโฮซามโมนั่นเองอ่าเนื่องจากเมื่อวานนะครับมีน้องคนหนึ่งเขาบอกว่าอยากทำ อี พี ที่สี่ต่อเลยก็เลยเออมานั่งทำเกมนี้ละกันเนาะ โอเคก่อน <laughs> ก่อนจะเข้าไปเกมขอสารภาพว่าวันนี้เนี่ยเออบ้านผมมีก่อสร้างนะครับ อยากอยู่ใต้บ้านเลยอ่ะก็คืออาจจะมีเสียงแบบเสียงสว่านเสียงอุปกรณ์ช่างอะไรพวกนี้ดังขึ้นมาหน่อยเนาะก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ก็สำหรับคนที่กำลังปวดฟันอยู่นะครับ ก็ <laughs> ไม่แนะนำให้ดูอย่างยิ่งนะครับอาจจะรู้สึกแบบว่าเสียวฟันได้ <laughs> โอเคมาเรามาเล่น quest หลักกันเลยดีกว่าวันนี้ Demon of Shinjuku โอเคถ้า quest หลักวันนี้มันเร็วนะครับผมจะทำ quest หลักเนี่ยสองสองอ่าสอง quest เลยแล้วกันเนาะ โอเคมาโอเคไม่เรื่องมากเลือกคนที่บนสุด <laughs> ปาลุย โอ้ยสว่านสว่านโอ้สว่าน โอ้ ใครปวดฟันอยู่ก็อาจจะจี๊ดๆหน่อยเนาะ มายังมาแล้วเย็บ
เออพี่ เออมันไม่ได้ผลเลยอะพวกเราชนะไม่ได้อะนี่มันพลังของแร่ไอเทมอย่างนั้นเลยเนี่ยพวกเราตัวละห้าบาทสิบบาทตามตลาดนัดทำอะไรไม่ได้เลยอะ
ทำไมพวกนายถึงโจมตีฉันเหรอ ทำไมก่อนหน้านี้แล้วพวกนายเป็นใคร พวกนายพวกนายโจมตีฉัน
เออพวกเราเป็นส่วนหนึ่งของโอนิวากะทีมอะ พวกเราได้รับคำสั่งมาจาก ให้มาดูเอ่อผู้ที่ถูกอัญเชิญมาที่มีผมสี ผมสีดำแล้วก็ใส่แว่นตานะ
เจ้าโง่จะไปบอกมันทำไมกันเล่า
เออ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 ใช่ครับเออถ้า เออเออที่โอนิวากะบอกว่าเขาน่ะซ่อนตัวอยู่แถวๆนี้นะ เออขอโทษนะครับขอโทษนะครับพี่
เงียบได้แล้ววิ่งซะ
เออโอเค เราควรที่จะถอยหางกลับไปได้เออ
โอ้โห ทำได้ดีมากเลย master ผมรู้สึกภูมิใจเหลือเกินที่ได้รับใช้ master อ่าพวกนั้นไปไหนกันนะ เอ่อพวกนั้นพูดอะไรเกี่ยวกับเอ่อ เกี่ยวกับพวกเราอย่างนั้นเหรอ อ้อนะ เอ่อพวกเอ่อ อืมพอพูดถึงอ่า summoner ที่สวมแว่นตาแล้วก็ผมสีดำๆก็น่าจะวิ่งไปเมื่อกี้เองมั้งที่ชื่อชื่ออะไรสักอย่างอ่ะ <laughs> ชิโร่มั้งหรือเปล่า ไม่ อืมแต่ฟังแล้วมันก็น่าจะเป็นชิโร่แหละนะ เออผมว่าเราควรที่จะเอ่อไม่เข้าไปยุ่งกับปัญหานะในความเป็นจริงแล้วอะนะ ถึงแม้ว่าพวกเราจะสามารถชนะพวกนั้นได้ง่ายๆเลยก็เถอะนะ โอเคข้าม <laughs> โอเคพอขั้นมาถึงมาทางนี้กันสินะที่นี่ก็คือนิชิชินจูกุ เอ่อ จากสัญลักษณ์นี่น่าจะเป็นทางเข้านะเนี่ย แต่ว่ามัน อ๋อ อ่ะอ่ะอ่ะนั่นนั่นมันเสียงเสียงอ่าเสียงกรีดร้องอะไรกันนั่นนะ <laughs> มันดูดุดันมากๆ <laughs> ก็ อู้ดีเดวิล
โอ้ช่วยด้วยช่วยเราด้วย โอ้เจ็บเหลือเกินโอ้เลือดไหลแล้วดูสิ
เฮ้ย เออ ปิดแอปซะสิสครีช เฮ้ย มันเอาโทรศัพท์ฉันไปแล้วไอเอาคืนมานะ เฮ้ย
บ้าจริง
นั่นมันอะไรกันนั่นน่ะ มันเหมือนเป็นเหมือนพวกอะไรนะ เหมือนพวกเป็นเอ่อเออเหมือนเป็นพวกปีศาจนะเนี่ยเห็น พวกเราก็เคยเจอพวกนี้มาก่อนแต่ไม่ใช่ยังไงกันครับ ในโลกแบบนี้น่ะ มันก็คืออ่าสิ่งที่ถูกอัญเชิญเข้ามายังไงล่ะ เป็นอ่า เป็นปีศาจเลเวลกลางหรืออาจจะต่ำเลยก็ได้อะนะดูจากลักษณะแล้ว เอ่อพวกมันขโมยโทรศัพท์ไปแล้วเพราะฉะนั้นเราไม่น่าสามารถจะปิดแอปได้นะ โอเควิ่งไม่ได้ถ้าอย่างนั้นก็สู้เลยละกันฆ่ามันเลยละกันนะครับ master เออแต่เดี๋ยวก่อนนะถ้าใน ถ้าหากว่า Battle Zone มันถูกก่อตั้งขึ้นมาแล้วงั้นก็หมายความว่า พวกเราถูกเอ่อท้าทายจากพวกปีศาจพวกนั้น อ่ะยังไงดีล่ะ master เออ พวกเราต้องไปช่วยไอ้ไอ้เจ้าสามบาทห้าบาทสิบห้าบาทตรงนั้นเหรอ เมื่อ Battle Zone เปิดไปแล้วเราไม่สามารถปิดมันได้หรอกนะ จนกว่าจะมีการต่อสู้กันแล้วก็จบลง เออก็ไม่มีทางอื่นนอกจากช่วยพวกเขาแหละนะ ก็คงเป็นทางเดียวแหละนะโอเคไปปกป้องพวกเขาดีกันดีกว่า เออก็เออมีเอ่อทางอื่นด้วยนะก็คือการเอ่อที่จะสามารถที่จะปิด Battle Zone ได้ก็คือการแทรกแซงจากปาร์ตี้ที่สาม แน่นอนว่ากฎการต่อสู้นะเกิดขึ้นจากเอ่อหนึ่งต่อหนึ่งเท่านั้น แต่ก็ไม่เป็นไรถึงแม้ว่าจะไม่มีปาร์ตี้ที่สามโผล่เข้ามาเพราะเราก็สามารถจัดการมันได้อยู่ โอเคงั้นลุยกันเลย ครี โอเค master ได้เวลากำจัดพวกมันแล้ว โอเคหน้าโหลดใหม่อาจจะนานหน่อยเนาะ <laughs> ไม่รู้ทำไมอ่ะ อาจจะเป็นเพราะผมใช้ A BlueStacks ด้วยแหละ
勝利は現実と夢。
よし、ここです。
โอเคอันนี้เป็นปีศาจประเภทธนูนะครับ ประเภทธนูคือมันจะสามารถโจมตีได้สามช่อง เกตเดี๋ยวนั้นไอ้อันนี้ทุกคนเห็นปะตัวละครตัวนี้เห็นปะอ่าปีศาจตัวนี้มันเป็นสีเหลืองใช่ปะแปลว่ามันเป็นธาตุแสงให้ทุกคน ซึ่งธาตุแสงเนี่ยจะแพ้ธาตุความมืด แล้วบังเอิญบังเอิญกามนะเป็นธาตุความมืดขึ้นมาด้วย โอ้โหบังเอิญจริงๆเลย เคกามลุย น่าพันสองเป็นไง เนี่ยถ้าไม่มีกามเนี่ยเราชนะในรอบแรกไม่ได้นะเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลย จะมีใครเก่งเก่งกว่ากามแล้วว่าคงไม่มีอ่ะ
Hey yo!
เฮโย <laughs> ชอบชอบเสียโจมตีตัวละครนี้จัง อันนี้เป็นตัวละครที่ผมเอามาช่วย support นะครับ เป็นตัวละคร ตัวละครของคนอื่นอ่ะเออ กามลุย
ご主人様。
Hey yo!
น่าเป็นไง เนี่ยเพราะมีกามวะเนี่ยทีมมันถึงได้มาได้ไกลขนาดเนี้ย โอ้โหดูดิเนี่ยเห็นปะยืนกันแบบเนี้ยกามกำจัดได้ทีเดียวเรียบร้อย
ご主人様。
เนาะกามเก่งเนาะ <laughs> สุดยอดไปเลยกาม
悪い子はいねえか。
นี่ดูดิกามได้
え、
อี เอ็กซ์พี
違う、
มากกว่าคนอื่นอ่ะ
同じようなもんじゃろう。
เพราะเกมมันรู้ไงว่ากามมาเก่ง ใช่ <laughs> ไม่ได้อวยเลย <laughs> ไม่ได้อวยใครเลย <laughs> โอเค quest เสร็จเมื่อกี้ ปาลุยกันต่อเวลายังเหลือ นี่ quest Demon of Shinjuku หมายเลขสอง โอเค เหมือนเดิมนะครับ เลือกคนบนสุดเอาไว้ <laughs> ไม่รู้จะเลือกใครอ่ะ เอามารวมทีมอ่ะ เลือกคนบนสุดจะดีสุดละ โอเค รอมันโหลดสักแป๊บหนึ่งน่าโหลดนานมาก ไม่รู้เป็นไรเกมนี้ เออ เห็นเขาบอกว่ามันจะมีการแบบว่าเล่นเล่นพวกเกมในมือถือในคอมได้แล้วนะครับ โดยที่ไม่ต้องผ่านพวก BlueStacks อะไรพวกนี้เลยนะครับ แต่มันจะเป็นแค่ข่าวอยู่นะ ตอนนี้ ไปแอบเห็นมา สครีปไอศกรี
เออวิ่งเร็ว เออไม่เนะกิกกี้จะไม่อยู่แถวนี้
โอ้อย่าเพิ่งตกใจไป เพราะว่าเรามี master อยู่ยังไงล่ะ โอเคให้ข้ามไปไม่ออก <laughs> โอเคไปหยุดพวกปีศาจนั้นเร็วเข้า master เอ่อผมมีทฤษฎีดึงหน้า master เอ่อในการการต่อสู้เนี่ย แต่บางทีพวกมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่อัญเชิญมาก็ได้มันเหมือนกับเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรนะ เหมือนมีคนบางคนน่ะเอ่ออัญเชิญมันเข้ามาอย่างเข้ามาอย่างกระทันหันอะไรอย่างนั้นเลยล่ะ ซึ่งอะไรแบบนี้เขาจะไม่เรียกว่าผู้สิ่งที่ถูกอัญเชิญมาแต่มันจะเป็นเหมือนกับ skill บางอย่างของผู้ที่ใช้แอป บางทีอาจจะมี summoner อยู่แถวนี้ก็ได้นะลองตามหาแล้วก็ต่อสู้กับเขาดู ก็มันเป็นเรื่องปกตินะที่จะใช้พวกเราสิ่งที่อัญเชิญออกมาในการต่อสู้อะไรประมาณอย่างนั้น อะไรเออเมื่อกี้ผมผมไม่ได้อ่านแล้วผมผมตอบอะไรผมตอบอะไรไปวะ <laughs> แต่ไม่รู้แต่หน้าหน้ามันดูดีใจทำไมก็ไม่รู้ว่า โอเคถ้าอย่างนั้น อืม ข้าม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 สครีครี สครีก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 ีอ่าอ่าอ่าเป็นศัตรูศัต master ศัตรูเอ้ยเป็นศัตรูของ master กำจัด summoner กำจัดกำจัดกำจัดเอ่อศัตรูของ master ทั้งหมด โทรศัพท์เอาโทรศัพท์มาแล้วก็ทำลายทำลายโทรศัพท์พลังของโทรศัพท์อะไรนะอย่าอ่าไม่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 นะ ถ้าโทรศัพท์ถูกทำลายแล้วก็ฉันฉันจะเออฉันฉันเออฉันฉันจะหมายถึงฉันจะกลับไปที่โลกโลกของฉันนะนะ master หมายถึงอะไรกันนั่นน่ะ เอ่อ เอ่อพวก summoner จะไม่สามารถเปิด gate ได้ถ้าหากว่าไม่มีแอปอ่ะนะ เออก็พูดง่ายๆคือถ้าไม่มีแอปเนี่ยเขาก็เป็นพวกพวกพวก summoner ก็เป็นแค่คนไร้ประโยชน์อะนะ ถ้าโทรศัพท์ถูกทำลายแล้วก็ข้อมูลในแอปก็จะสูญหายไปด้วยและอ่า เอ่อไอเจ้าอ่าชิ้นไอ ที่ไอ artifact หายากที่ master ได้มาก็จะถูกส่งกลับไปที่โลกของมันเอง โอเคฉันเอ่อ master เป็นคนที่จะทำให้โทรศัพท์ถูกทำลายและควรจะเก็บซ่อนเอาไว้นะฟังนะ master เอ่อได้โปรดปกป้องผมด้วย <laughs> ผมผมผมจะใจในตัวคุณ คือเหมือนประมาณว่าในการแบบตามมาต่อสู้อะไรมาเนี่ยต้องเป็นต้องใช้แอปในโทรศัพท์นะครับซึ่งอย่าให้โทรศัพท์ถูกทำลายไม่อย่างนั้นแล้วก็ตัวของริวโซโลมอนแล้วก็อาวุธของเราเนี่ยจะหายไปในโลกของมันนะครับและข้อมูลก็ถูกลบด้วยประมาณอย่างนั้นอ่ะ
さあ、
よし、ここです。
มา อุ้ยมีตัวข้างหลังใช่ปะไม่ต้องห่วงมีตัวข้างหลังกามยังไงกามตีก็ถึง
タイムいくよ。
โหกามเก่งจังเลยอ่ะเนี่ยตีทีเดียวตายเลยอ่ะ โอเคกามจัดการต่อ
タイムいくよ。
กามเก่งมากเก่งจริงๆ
タイムいくよ。
โอ้โหจัดการทีเดียวไส้สองตัวเลยนะดูคิดสภาพดูกามเก่งขนาดไหน ไหนอยู่ข้างหลังเหรออยู่ข้างหลังกามก็ตีถึงกามตีได้สองช่อง รู้สึกอนาคตอะถ้าไปเรื่อยๆอะมันเอ่อไอช่องพวกเนี้ยมันจะมันจะเปลี่ยนกลายเป็นสามช่องได้มั้ง มันจะเปลี่ยนจากสองคูณสามมากลายเป็น น่าจะเป็นสามคูณสามใช่ ก็สังเกตนะครับก็คือตัวละครที่เป็นสายธนูเนี่ยมันตีได้สามช่องใช่ปะ แต่เนี้ยเห็นปะมันมันมีแค่นี้เองอะมันจะตีทะลุมาไม่ได้แปลว่าอนาคตอะมันต้องมี มันต้องมีแบบว่ากลายเป็นสามคูณสามประมาณอย่างนั้นนะอันนี้ผมเดานะ
タイムいくよ。
โอ้อะไรอะมาสเตอร์ได้ตีก่อนนะ เนี่ยเดี๋ยวกามกามมาจากการที่เหลือเองอะเพราะมันอยู่ข้างหลัง
ご主人さん、タイムいくよ。
เออนี่นะครับถ้าสมมติศัตรูมันดูมันโดนตัดไปอยู่ข้างหลังแบบนี้ ตัวเราไอ้ตรงนี้ก็จะสามารถเดินได้นะครับ
タイムいくよ。
เพราะไม่อย่างนั้นอ่ะไอ้ศัตรูที่มันตีไกลๆอ่ะมันจะโกงเกิน
悪い子はいねえか。
โอเค
え、あ、違う。
เรียบร้อย
同じようなもんじゃろう。
โอเค quest เคลียร์ได้เออหินลุงมาเตรียมอัญเชิญ ตอนนี้ผมยังไม่ค่อยมีเงินเลยอ่ะยังแบบว่าซื้อหินลุงไม่ได้ขอโทษนะ <laughs> ตอนนี้หินลุงมีแค่นี้นิดหน่อยเองอ่ะ เอ้ย อ้าวเกมอัปเดต อัปเดตอะไรตอนนี้ <laughs> โอเคมาแล้ว โอ้เกมเมื่อกี้เป็นเหตุการณ์เกมมันอัปเดตตัวเองนะครับก็เลยต้องไปอัปเดตก่อน นี่ไงมีแค่สิบสามอันเองอ่ะ โอเคปากลับ ไปลุยเนื้อเรื่องต่อ นี่ Demon of Shinjuku หมายเลขสาม น่าจะเป็นน่าจะเป็นสุดท้ายแล้วมั้งเดาอันนี้คือเดานะเดาว่าน่าจะเป็นเอ่อ อันสุดท้ายแล้วของ quest นี้โอเคเลือกตัวบน <laughs> คิดอะไรไม่ออกเลือกเลือกตัวละครข้างบนไปก่อนอุ้ยห้าดาวด้วยอ่ะ อุ้ยแต่ เอช พี กับพลังโจมตีพอๆกับกามเลยนะเนี่ยกามเก่งเนาะ <laughs> ใครอวยกามไม่มี เออแค่กามมันเก่งจริงๆ <laughs> เราเล่นอวยแหละ ตัวละครโปรดของช่อง ไอ้ตัวละครโปรดของเกมเกมนี้ สกรี อ่ามันมีเยอะเกินไป นี่มันแย่มากๆเลยแย่จริงๆพวกเราต้องวิ่งแล้วไม่อย่างนั้นแล้วก็ด้วยจำนวนขนาดนี้พวกเราแพ้แน่ เออไม่มีทางที่จะฆ่ามันทั้งหมดได้เลยเหรอเนี่ย โอ้อย่างโง่ไปเลยนะ master ไม่มีชีวิต <laughs> ไม่มีโทรศัพท์ก็ไม่มีความก็ไม่มีความหวังแล้ว ไม่มีทางอื่นพวกเราไม่สามารถโจมตีเอ่อ summoner ที่อัญเชิญพวกมันมาได้ วิธีเดียวคือต้องรีบวิ่งหนีเท่านั้น เออเหมือนว่าพูดเหมือนเขาพูดประมาณว่า เออถ้ามันไม่มี summoner อยู่หรือ summoner ของเขาแพ้เนี่ยเออพวกมันก็จะหายไปเองประมาณอย่างนั้นมั้ง โอ้โอ้ผมมีไอเดียแล้ว เฮ้ master ทำไมดาบของ master ถึงมีแสงขึ้นเหรอเนี่ย จะวางแผนจะทำอะไรนะ master ฮะอะไรนะดาบของฉันมีแสงอย่างนั้นเหรอ มีมี มีมีอะไรไหม อะไรไหมทำไมหน้าหน้าจอมืดจะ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 สู้แล้วเหรอหรืออะไรอะไรยังไงยังไงงง สู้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 เร็วไปไหมอ่ะหรือหรืออะไร เออมันมันไม่บอกอะไรเลยอ่ะ
敵は強そうですけど。
โอ้สู้แล้วสู้แล้วโอเคโอเค
よし、ここです。
โอเคมามามา นี่อ่ะโอ้โหเนี่ยถึงเลยเนี่ยกามอ่ะสองตัวเนี้ยโอ้โหกามโดนโดนกามเล่นหมดเลยอ่ะ
ウィスゴシアルム行くよ。
โอ้โหขั้นสองเนาะ
行け。
ไม่นะบังอาจโจมตีกามได้ตาย
ウィスゴご主人様、アルム行くよ。
เนี่ยการกำจัดสองตัวนี้ได้ทีเดียวเลยนะเนี่ยดูดี
カルム行くよ。
โอ้โห โอ้โหเนาะกามเก่ง <laughs> โอเคไปรีบไป อันนี้เดี๋ยวให้ให้ตัวเราจัดการนะ เพราะว่าตัวเรามันตีได้แถวหน้าหมดเลย รีบไปรีบไป เร็วเข้าเร็วเข้า
ウィスご主人。カルム行くよ。
เอาจริงเมื่อกี้ผมน่าจะเอาตัวนี้ขึ้นมา <laughs> ใช่ เพราะเอาตัวนี้ขึ้นมา มันจะตีตรงนี้ตายหมดเลยทีเดียวรอบเดียว แต่อันนี้คือขยับขยับแต่กามเพลินไปหน่อย
ウィスご主人さん、カルム行くよ。
อยากเห็นท่าไม้ตายของกามอ่ะ แต่เพราะมันอ่อนกันเกินไปอ่ะ <laughs> นี่เออจะได้ตัวนี้ด้วย
カルム行くよ。行け。
ขาดตัวหนึ่งอ่ะ นี่ลุยเลยกาม
ご主人さん、カルム行くよ。
เฮ้ยได้ปีศาจมาด้วย
悪い子はいねえか。
ว้าว rank up ด้วย
え、 あ、違う。同じようなもんじゃろう。
rank up ด้วยทุกคนเมื่อกี้ก็คือเหมือน level up อะไร กลายเป็น rank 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 ห้ามั้งทำไม rank ต่ำจัง <laughs> ไม่ค่อยได้เล่นอะนะ เข้าใจหน่อย โอ้ นั่นต้องเป็นรางวัลที่ rank up แน่ๆเลย โอเค ไม่น่ามีอะไรเก็บ นี่ไง อ๋อ นี่ไงเป็นการเคลียร์ quest Demon of Shinjuku นะครับ อันนี้ อันนี้เป็นชิ้นส่วนในการ limit break ตัวละครนะครับ limit break ก็คือแบบว่าถ้าตัวละครมันเลเวลเลเวลตันแล้วเนี่ย เราก็ต้องทำการ limit break นะครับ เพื่อที่จะให้เอ่อ max level ของมันเนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณอย่างนั้นเนาะ มันจะเก่งขึ้นมาก นี่เดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปดู นี่ไง limit break เนี่ยสมมติว่าผมอยากจะ limit limit break กามใช่ปะอ้าว limit break สิ นี่ไง มันต้องใช้ไอ้แท่นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยสิบสองอัน แล้วก็หินเมื่อกี้ที่เราได้มาทั้งหมดแปดอันนะครับ นี่ limit break มันก็จะทำให้เลเวลของกามเนี่ยปลดล็อกเพิ่มมากขึ้น แต่ว่าต้องอัพเลเวลของกามมาให้มันถึงขั้นหนึ่งก่อนนะถึงจะสามารถ limit break ได้ แล้วก็ต้องหาของด้วย เงินอีก อืม ก็ทั่วไปนะสำหรับเกมประมาณนี้ โอเคมา วันนี้กามทำได้ดีมาก กามอยากได้ดาวไหมลูก <laughs> เนี่ยดาวเนี่ย โอ้โห โอ้โห เสียไปตั้งเยอะขึ้นโนเบลหนึ่ง <laughs> เอาก็เอา <laughs> ตัวอวยของเรา โอเค หมดปะเนี่ย หมดลังเลย <laughs> ดูดิอะไรวะเนี่ย คือแบบเสียดาวไปตั้งเยอะได้มาเวลเดียว <laughs> ดาวทำไมมันกระจ้อยง่อยอย่างนั้น ก็ก็เป็นแค่ดาวห้าบาทสิบบาทนะ หาได้ตามด่านแล้วก็ตลาดนัดทั่วไปมันก็จะประมาณนี้อ่ะ <laughs> โอเคครับ ก็ ไหนดู quest ต่อไปสิ โอเค ก็จะเป็นขึ้น quest ใหม่แล้วครับ เป็นเอ่อ ผู้ควบคุมเอ่อ artifact นะครับ ประมาณอย่างนั้น เอ่อ artifact ที่ไม่สามารถควบคุมได้ประมาณนั้นดีกว่า เอา out control ใช่ โอเค เรื่องราวจะเป็นยังไงเนี่ยก็ต้องรอติดตามดูนะครับ ตอนนี้ก็คือตัวละครเอกของเราเนี่ยติดอยู่ในสถานที่ที่เหมือนจะมีปีศาจมากมายนะครับ ไอตัวเมื่อกี้เยอะแยะไปหมดเลย และเขาต้องทำการแบบว่ายังไงดีอะ เออ หาทางที่จะรอดจากเหตุการณ์ตรงนั้นไปได้นะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำมา มันจะสูญเปล่าแล้วอาจจะกลับบ้านไม่ได้ เออ เรามาอิเซไคแล้วเนาะ โอเค ถ้ายังไงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วก็เจอกันครั้งหน้านะครับสำหรับเกมโตเกียวโฮซาโมะโอเค บ๊ายบาย แล้วเจอกันครับ